สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันดีรุ่งเรือง พยาบาลประจำผู้ป่วยในชั้น หก แผนกศัลยกรรม โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง วันนี้มีความภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้ดูแลผู้รับบริการให้เกิดความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับผู้รับบริการท่านหนึ่งที่เกิดความประทับใจในการที่มารับบริการครั้งนี้ของเราค่ะ
ความประทับใจนะฮะ หนึ่ง ความรวดเร็วทันใจเอาใจใส่ต่อผู้ป่วยอันดับแรกนะ คือพอได้รับทราบแล้วก็รถรับถึงที่ ส่งถึงโรงพยาบาลผ่าตัดทันที ปลอดภัย ผมว่าทุกคนเหมือนญาติ ทุกคนที่มาทำอะไรที่ที่ผมทั้งหมดนะผมรู้สึกเขาเหมือนญาติ ถามถามถามได้ตอบได้ ใช่ไหม หายข้อข้องใจ ทำให้เราบรรลุตามเป้าหมาย นะ นั่นคือจุดมุ่งหมาย ครับ